สวัสดีครับและขอต้อนรับทุกท่านที่ติดตาม วี โอ เอ ภาคภาษาไทยจากกรุงวอชิงตันเข้าสู่ช่วงคุยข่าวกับ วี โอ เอ ประจำเช้าวันศุกร์ที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งตรงกับวันตรุษจีนตามปฏิทินจันทรคติของจีนนะครับ หลายคนอาจจะอยู่ในบรรยากาศที่รื่นเริงอยู่วันนี้ แต่ว่าเรายังมีข่าวสารน่าสนใจหลายประเด็นมานำเสนอ อาจจะเครียดหน่อยนะครับ แต่ก็ เป็นข้อมูลที่พลาดไม่ได้เลย เริ่มต้นนะครับ เป็นเรื่องของโควิด สิบเก้า อันนี้มาจากอังกฤษนะครับ เป็นเรื่องจากกลุ่มหน่วยงานด้านสาธารณสุขและสถาบันการศึกษาในอังกฤษ ชื่อ โควิด สิบเก้า Genomics ยู เค Consortium ให้สัมภาษณ์กับ บี บี ซี ในวันพุธตามเวลาท้องถิ่นครับว่าเชื้อโคโรนาไวรัส สายพันธุ์ที่กลายพันธุ์ใหม่ที่พบในอังกฤษเมื่อช่วงปลายปีที่แล้วกำลังระบาดไปทั่วประเทศและอาจจะระบาดไปทั่วโลกได้เช่นกันนะครับ ผู้ที่ให้ข่าวคือชารอนพีคอกเป็นหัวหน้ากลุ่มหน่วยงานนี้ เชื่อว่า สาย ไวรัสนี้เนี่ยที่ถูกค้นพบครั้งแรกในเขตปกครองเคนต์ทางตอนใต้ของอังกฤษเมื่อเดือนกันยายน ตอนนี้ก็มาพบแล้วในกว่า ห้าสิบ ประเทศรวมทั้งสหรัฐด้วย เธอบอกว่าวัคซีนที่พัฒนาใหม่จะมีประสิทธิผลต่อการ รับมือกับไวรัสที่กลายพันธุ์ในปัจจุบัน แต่นักวิทยาศาสตร์ก็จะติดตามไวรัสที่จะกลายพันธุ์ได้ไปอีกอย่างน้อย สิบ ปีนะครับ จนกว่าไวรัสจะกลายพันธุ์จนพ้นขีดอันตรายแล้วขณะเดียวกันมีผลการศึกษาชิ้นใหม่ระบุนะครับว่ายาสเตียรอยด์ชนิดสูตรที่ใช้รักษาโรคหืดอาจจะช่วยผู้เป็นโรคโควิด สิบเก้า ที่ต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลให้น้อยลงได้ นักวิทยาศาสตร์ของมหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ดทำการศึกษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่มีอาการระยะแรกเริ่ม หนึ่งร้อยสี่สิบหก คนนะครับเป็นเวลาหนึ่งเดือน ผู้ป่วยครึ่งหนึ่งได้รับยาสูตรที่มีส่วนประกอบของยาที่ชื่อว่าบูเดโซไนด์และผู้ป่วยอีกครึ่งหนึ่งได้รับการรักษาแบบปกติผลการศึกษาพบว่าผู้ป่วยที่รับยา ยาบูโซไนบูเดโซไนด์เนี่ยนะฮะส่วนใหญ่นอกจากจะไม่ต้องเข้ารับการรักษาโรงพยาบาลแล้วยังหายจากโรคเร็วขึ้นด้วยและมีอาการหลังหายจากโรคนี้น้อยกว่าผู้ป่วยอีกกลุ่มด้วยผลการศึกษาแบบนี้ยังไม่รับการตรวจทานจากผู้เชี่ยวชาญที่ไม่ได้เป็นผู้ทำงานวิจัยนี้นะครับโดยการศึกษาทำขึ้นหลังจากนักวิจัยพบว่าผู้ป่วยโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังมีสัดส่วนที่น้อยในบรรดาผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ที่เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลในช่วงที่มีการระบาดของโควิด สิบเก้า ในระยะแรกครับ อันนี้ก็เป็นความคืบหน้าทางวิทยาศาสตร์จากอังกฤษ จากเรื่องโควิดวันนี้เรามาต่อที่ประเด็นที่เมียนมาซึ่งยังมีการจับกุมคนเพิ่มขึ้นอย่างไรเหรอครับคุณนิติการ
ค่ะความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นณวันพฤหัสบดีตามเวลาท้องถิ่นนะคะก็มีการเคลื่อนไหวของชนกลุ่มน้อยในเมียนมาเป็นกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยงยะไข่และคะฉิ่นนะคะที่มักจะตกเป็นเป้าโจมตีของกองทัพเมียนมามาตลอดตอนนี้ออกมาเดินขบวนประท้วงต่อต้านการทำรัฐประหารที่ดำเนินมาต่อเนื่องเป็นวันที่หกนะคะสำหรับการเดินขบวนประท้วงอย่างเดียวนะคะโดยกลุ่มชาติพันธุ์ที่ร่วมขบวนประท้วงในนครย่างกุ้งเนี่ยใส่ชุดแต่งกายพื้นเมืองสีสันสดใสออกมาเดินขบวนกันแล้วก็ที่ผ่านมากองทัพเมียนมาพุ่งเป้าโจมตีกลุ่มชาติพันธุ์เหล่านี้มานานหลายสิบปีนะคะเพื่อระงับข้อเรียกร้องของคนกลุ่มนี้ที่ต้องการอำนาจปกครองตนเองมากยิ่งขึ้นนะคะขณะที่การประท้วงที่ผ่านมาดำเนินไปท่ามกลางการคุมอำนาจของกองทัพเมียนมาเกินกว่าหนึ่งสัปดาห์แล้วนะคะหลังจากควบคุมตัวนางองซานซูจีรวมถึงเจ้าหน้าที่ระดับสูงของพรรค เอ็น แอล ดี ในเมียนมานะคะขณะที่มีรายงานด้วยค่ะว่าประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งของเมียนมาถูกจับกุมถูกควบคุมตัวด้วยเช่นเดียวกันนะคะหลังจากที่ไม่ยอมรับคำกล่าวอ้างของกองทัพเมียนมาว่ามีการโกงการเลือกตั้งเกิดขึ้นเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะโดยความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นตลอดทั้งสัปดาห์นี้เนี่ยเราจะเห็นว่ากองกำลังความมั่นคงพยายามใช้ความรุนแรงกับผู้ประท้วงมากขึ้นเรื่อยๆมีการถกเถียงว่ามีการใช้กระสุนยางหรือกระสุนจริงเกิดขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าที่เห็นได้ชัดเจนก็คือในการนำเสนอข่าวคลิปวิดีโอเหตุการณ์ต่างๆก็เผยให้เห็นว่ามีการยิงปืนขู่มีการใช้กระสุนยางรวมถึงการฉีดน้ำแรงดันสูงเพื่อสลายการชุมนุมต่อเนื่องแล้วก็มีผู้บาดเจ็บหลายรายด้วยนะคะนอกจากนี้ในวันศุกร์ความเคลื่อนไหวในระดับโลกก็คือคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติค่ะก็จะมีวาระที่จะประชุมพิเศษกันเพื่อหารือถึงวิกฤตเมียนมาในครั้งนี้ด้วยค่ะ
อืมครับเรื่องของเมียนมายังมีประเด็นที่เราต้องจับตาดูอย่างต่อเนื่องนะครับเรื่องถัดไปก็อย่างที่พูดกันนะครับเรายังจับตาดูอยู่เป็นกรณีที่ผมได้ไปพูดคุยกับผู้สื่อข่าวจากภาคภาษาพม่าซึ่งเป็นเพื่อนบ้านเรานะครับก็อยู่ที่วอชิงตันวอชิงตันดีซีด้วยกันเป็นผู้สื่อข่าวอาวุโสชื่อคินโยโซวินแกทำงานด้านติดต่อเรื่องเกี่ยวกับสถานการณ์ในพม่าก็มาหลายสิบปีนะฮะแกเป็นคนที่ได้สัมภาษณ์องซานซูจีหลังจากปล่อยตัวมาเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ด้วยก็ถามความเห็นแกเกี่ยวกับเรื่องประเด็นต่างๆซึ่งเราอาจจะไม่เห็นในหัวข้อข่าวอย่างแรกเลยก็ถามว่าคิดว่าการเกิดรัฐประหารวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเป็นสิ่งที่คาดการไว้หรือเปล่าเธอบอกว่าเป็นสิ่งที่หลายคนมองไว้ตัวเธอเองก็มองว่ามันมีรายงานข่าวว่าก่อนการเลือกตั้งเนี่ยพรรคฝ่ายค้านซึ่งเป็นพรรคที่ถูกเอ่อเป็นมีฐานสนับสนุนไปพูดคุยกับทหารบอกว่าให้ช่วยดูหน่อยถ้าสมมติมีอะไรตุกติกให้เข้ามาแทรกแซงด้วยอันนั้นก็เป็นหนึ่งประเด็นในขณะที่เดียวกันเธอบอกว่าทางนางองซานซูจีเนี่ยเวลาออกไปพบปะบรรดาพวกบุคคลสำคัญที่มาเยี่ยมที่ที่เมียนมาเนี่ยก็จะบอกว่ารัฐบาลจริงๆแล้วเนี่ยมีอำนาจไม่เต็มที่เพราะยังมีทหารน่ะมีอำนาจคุมเสียงส่วนหนึ่งอยู่คุมกระทรวงสำคัญสำคัญหลายกระทรวงอยู่เป็นการส่งสัญญาณที่อาจจะบอกได้ว่ามันจะมีเกิดรัฐประหารวันไหนขึ้นก็ได้จนเกิดขึ้นจริงอันนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่ คินโซวินบอกว่าเกิดขึ้นแล้วแล้วก็ทำให้กระบวนการเดินทางสันติภาพของเมียนมาเนี่ยเหมือนกับไปนับหนึ่งใหม่ด้วยซึ่งตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นในเมียนมาเราตามที่เรารายงานตลอดคือมีการประท้วงชุมนุมกันเนี่ยเธอก็บอกว่ามันเป็นเหมือนสัญญาณจากคนเมียนมาต้องการให้ประชาคมโลกเข้ามาดูแลเข้ามาแทรกแซงมากกว่าแค่พูดโดยเฉพาะอยากได้ได้ได้เห็นได้ฟังได้ได้ ต้อนรับ สหรัฐและก็ ยู เอ็น ที่เข้ามาทำลายปิ่งกิจลักษณะเพื่อช่วยให้สถานการณ์ในเมียนมาดีขึ้นทีนี้ก็มีถามเขาว่าแต่ว่ารัฐประหารที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะทำให้สถานภาพขององซานซูจีซึ่งในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย ความนิยมก็ลดลงประชาคมโลกมองเธอเปลี่ยนไปอย่างไรแค่ไหนไหม คินโซวินบอกว่าอย่างน้อยรัฐประหารครั้งนี้น่าจะทำให้ แรงหนุนขององซานซูจีเพิ่มขึ้น มากกว่าเดิมก็ถือว่าอาจจะเป็นมุมมองที่ดีสำหรับทางองซานซูจีส่วนคนใน เมียนมาเนี่ยถามว่าได้ไปคุยได้แบบ ทราบข่าวไหมว่าคนเขารู้สึกยังไงเธอบอกว่าคนส่วนใหญ่ก็คือไม่พอใจเพราะว่าการชนะการเลือกตั้งในเดือนพฤศจิกายนที่ เอ็น แอล ดี พรรคขององซานซูจีชนะนี่คือเสียงส่วนใหญ่นั้นการที่เกิดรัฐประหารคือไม่พอใจผิดหวัง แล้วก็เกิดขึ้นไปทั่วไม่ว่าจะเป็นพื้นที่เมืองหรือว่าพื้นที่ชนบทตอนนี้ก็ต้องรอดูต่อไปว่าทาง รัฐบาลทหารจะใช้มาตรการอะไรดูแลจัดการผู้ชุมนุมเพราะมีการประกาศเคอร์ฟิวมีการสั่งห้ามการชุมนุมแล้วแต่คนก็ยังฝ่าแม้กระทั่งเรื่องของการควบคุมการระบาดโควิด สิบเก้า ก็ยัง ไม่สนใจออกมาเพื่อจะต้องการเรียกร้องให้รัฐบาลทหารคืนอำนาจให้แก่ประชาชนนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นที่เรานำมาเสนอเรื่องนึงก็ มีข่าวจากที่ประเทศไทยว่าเราเห็นภาพของเขาว่าเป็นอดีต โฆษกรัฐบาล พม่าชื่อ ซอเทถูกจับกุมที่ไหนก็ไม่ทราบแล้วก็บอกว่าเป็นภาพจริงแต่ปรากฏว่าทางคินโซวินบอกว่าเขาลองไปติดทีมงานไปตรวจสอบแล้วพบว่ามันเป็นภาพตัดต่อเป็นภาพมีภาพหนึ่งเป็นภาพของ
ครับ อืม
ใครไม่รู้ถูกจับในข้อหาอะไรก็ไม่รู้ก็เป็นภาพชัดแล้วอีกภาพถัดที่เราเห็นก็เป็นภาพของที่นายซอเทถูกไปอยู่ตรงนั้นแทนอันนี้เขาบอกว่ามันเป็นแบบยุคของ fake news ก็รับทราบ
อืม
อืม
ไว้ว่าไม่ใช่เป็นภาพจริงเพราะนั้นข้อมูลในเมียนมาก็ยังเป็นอะไรที่เราไม่ทราบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเห็นอะไรก็ต้องมีการตรวจสอบกันนะครับอันนี้ก็นำมาฝากกันโอเคจากเรื่องของประเด็น
อือฮึ
ความเป็นไปในทั่วโลกเรามาดูเรื่องประเด็นเศรษฐกิจที่คุณทรงพจน์มีมากมายมานำเสนอครับเชิญเลยครับ
ครับ ครับผมบอกต้องบอกว่าเป็นข่าวธุรกิจที่มาจากทั่วโลกจริงๆนะครับวันนี้แต่ว่าข่าวแรกก็ยังสืบเนื่องมาจากเรื่องของเมียนมาการยึดอำนาจซึ่งทั้งสองคนรายงานไปแล้ว
อืม
แต่ว่าคราวนี้เป็นเรื่องของมาตรการลงโทษทางเศรษฐกิจหลายๆประเทศตอนนี้คว่ำบาตรเมียนมาแล้วนะครับ รวมทั้งสหรัฐและนิวซีแลนด์ล่าสุดก็ประกาศใช้มาตรการที่จะห้ามการเดินทางจากของผู้นำทหารเมียนมาเข้ามาในนิวซีแลนด์แล้ว แล้วก็ตัดความสัมพันธ์ทางการทูตกับทางกองทัพเมียนมาด้วย รัฐบาลกรุงเวลลิงตันกล่าวนะครับว่าไม่ยอมรับความชอบธรรมของรัฐบาลชุดใหม่ที่นำโดยคณะทหารเมียนมาซึ่งก่อรัฐประหารนะครับพร้อมเรียกร้องให้ปล่อยตัวแกนนำรัฐบาลชุดเดิมที่ถูกควบคุมตัวไว้ทั้งหมดออกมานะครับ นอกจากคำสั่งที่ห้ามผู้นำทหารเมียนมาและพรรคพวกเดินทางเข้าไปในนิวซีแลนด์แล้วรัฐบาลนิวซีแลนด์ยังคว่ำบาตรโครงการต่างๆในต่างประเทศที่เอื้อประโยชน์ต่อบรรดาผู้นำทหารเมียนมาด้วยนะครับขณะเดียวกันบรรดาผู้สนับสนุนประชาธิปไตยหลายร้อยคนก็ชุมนุมกันหน้ารัฐสภานิวซีแลนด์ในวันอังคารเพื่อประท้วงการยึดอำนาจในเมียนมาแล้วก็แน่นอนก็กดดันให้รัฐบาลของนิวซีแลนด์ทำอะไรบางอย่างด้วยนะครับ คาดว่าหลังจากนี้ก็จะมีอีกหลายประเทศจะออกมาประกาศในลักษณะนี้เป็นการกดดันการยึดอำนาจโดยกองทัพเมียนมานั่นเองนะครับไปต่อกันที่เรื่องของเศรษฐกิจที่ยุโรปกันบ้างนะครับเจ้าหน้าที่ของสหภาพยุโรปคาดการณ์นะครับว่าเศรษฐกิจของกลุ่มยูโรโซนในปีนี้จะเริ่มฟื้นตัวในช่วงกลางปีหน้านะครับ
อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังขึ้นอยู่กับความคืบหน้าในการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนในยุโรปด้วยว่าจะคืบหน้าไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับรายงานภาพรวมเศรษฐกิจรายไตรมาสที่เปิดเผยในวันพฤหัสบดีนะครับทางสหภาพยุโรปคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจของ อี ยู จะเติบโตที่ประมาณ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้แล้วก็จะสูงขึ้นอีกเล็กน้อยในปีหน้านะครับ โดยระบุชัดเจนว่าการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจจะฟื้นตัวในช่วงฤดูใบไม้ผลิต่อเนื่องไปถึงฤดูร้อนแล้วก็เหตุผลก็คือความคืบหน้าของโครงการฉีดวัคซีนอย่างที่บอกไปแล้วนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดว่าเกิดการชะงักงันของการฉีดวัคซีนก็แน่นอนก็จะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของยุโรปเช่นกันนะครับอย่างไรก็ตามรายงานระบุถึงปัจจัยที่ไม่แน่นอนบางประการนะครับรวมถึงการใช้มาตรการล็อกดาวน์อย่างต่อเนื่อง
อืม
การความคืบหน้าของโครงการวัคซีนที่บอกไปแล้วแล้วก็อัตราการว่างงานที่ยังสูงในหลายประเทศของยุโรปที่อาจจะเป็นอุปสรรคต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจ
อืม
แต่รายงานชิ้นนี้ก็สรุปนะครับว่าแม้ว่าในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าเป็นเวลาที่ท้าทายแล้วก็ยากลำบากแต่ว่าตอนนี้เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แล้วก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับสำหรับ
อืม ครับ
เศรษฐกิจของยุโรปและก็อีกหลายๆประเทศนะครับยังอยู่ในยุโรปครับตอนนี้มีการประท้วงอยู่ในโปแลนด์นะครับโดยบริษัทสื่อเอกชนของโปแลนด์
อืม
ขึ้นจอดำบนหน้าบนหน้าจอโทรทัศน์ขึ้นจอดำบนหน้าจอเว็บไซต์
อืม
เพื่อประท้วงแผนการขึ้นภาษีโฆษณาในสื่อต่างๆนะครับโดยเฉพาะในสื่อของบริษัทเอกชนโดยบอกว่าจะเป็นการคุกคามเสรีภาพสื่อของโปแลนด์ แล้วก็ข้อความที่จะขึ้นเป็นข้อความในลักษณะเดียวกันที่ขึ้นมาบนจอดำก็คือบอกว่านี่เคยเป็นรายการโปรดของคุณขึ้นมาแค่นั้นเองนะครับสั้นๆเหมือนกับว่าตอนนี้เนี่ย
อืม อืม
ถูกถูกระงับเป็นการประท้วงรัฐบาลโปแลนด์ที่จะขึ้นภาษีโฆษณาทางสื่อนั่นเองแต่ว่ารัฐบาลโปแลนด์เขาก็บอกเขามีเหตุผลของเขานะครับเขาบอกว่ารายได้จากภาษีโฆษณาที่ได้มาเพิ่มขึ้นเนี่ยจะนำไปเป็นช่องทางในการช่วยระดมทุนสำหรับโครงการด้านสาธารณสุขโครงการฉีดวัคซีนต่างๆซึ่งก็เป็นผลมาจากโควิด สิบเก้า นั่นเองอันนี้ก็เป็นความตั้งใจของรัฐบาลแต่ในขณะเดียวกันทางทางสื่อเอกชนต่างๆเองก็มีปัญหาของพวกเขาก็นำไปสู่การประท้วง ซึ่งก็แน่นอนนะครับเราก็เห็นการประท้วงในลักษณะนี้ในหลายประเทศอยู่ในขณะนี้
อืม
มาส่งท้ายข่าวธุรกิจกลับมาที่สหรัฐกันบ้างนะครับ
ครับ
ตอนนี้มีการพูดถึงคริปโตเคอเรนซีกันเยอะมากนะครับการซื้อขายเงินดิจิตอลซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะครับเพราะว่าก็
อืม
อืม
เหมือนกับการซื้อขายสต็อกซื้อขายหุ้นต่างๆนั่นเองแต่ว่าความกังวลที่เกิดขึ้นคือตอนนี้คริปโตเคอเรนซีหรือว่าเงินดิจิตอลเนี่ยถูกนำไปใช้ในการซื้อขายในตลาดมืดถูกนำไปใช้ในกลุ่มอาชญากรออนไลน์ต่างๆนะครับถูกนำไปใช้ในการฟอกเงินการฉ้อโกง
อืม
ให้กับผู้ก่อการร้ายแล้วก็มีการขโมยข้อมูลส่วนบุคคลทางดิจิทัลด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยทางระบบธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดก็เลยต้องออกมาเตือนนะครับเจเน็ตเยเลนรัฐมนตรีการคลังคนใหม่ซึ่งเคยดำรงตำแหน่ง
อืม
เป็นประธานเฟดเนี่ยนะครับ
อืม
แล้วก็ตอนนี้เป็นรัฐมนตรีการคลังเนี่ยออกมากล่าวเตือนถึงปัญหาจากการกระทำผิดในตลาดเงินดิจิทัลในลักษณะนี้แต่เธอก็บอกนะครับว่าตอนนี้มีการคิดค้นเทคโนโลยีการเงินนวัตกรรมใหม่ๆออกมามากมายซึ่งจะสามารถช่วยต่อสู้กับปัญหานี้แล้วก็จะลดความไม่เท่าเทียมด้านดิจิทัลในสหรัฐได้ด้วยนะครับ
อืม
รัฐมนตรีการคลังสหรัฐบอกนะครับว่ากฎหมายต่อต้านการฟอกเงินที่ผ่านรัฐสภาเมื่อเดือนธันวาคมจะช่วยให้กระทรวงการคลังสามารถจัดทำโครงการต่อสู้กับการเงินผิดกฎหมายได้ซึ่งก็รวมถึงการนำคริปโตเคอเรนซีไปใช้ในทางที่ผิดนั่นเองนะครับ
อืม
ใครที่กำลัง สนใจคริปโตเคอเรนซีเงินดิจิทัลก็ควรจะให้ความสนใจกับข่าวนี้ด้วยครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ ปิดท้ายวันนี้ สัปดาห์นี้หลายคนอาจจะรออยู่เหมือนกัน วันวาเลนไทน์กำลังจะมาถึงแล้ว มีความน่าสนใจอะไรเกิดขึ้นกับการจับจ่ายช่วงโควิดบ้างครับ คุณนิติการ
ไม่ใช่แค่เรื่องจับจ่ายนะคะ พฤติกรรมของคนทั้งที่มีคู่และคนโสดก็ต้องเปลี่ยนไปเรียกว่าต้องเจอกับ
อืม
New Normal กันหมด
ครับ
ในช่วงวาเลนไทน์แบบนี้เราก็อาจจะไม่ได้มีฟีลแบบว่า โอ้โห ความรักเต็ม Facebook ไปหมดเลยนะคะ
อืม
อ่ะ พูดถึงการจับจ่ายก่อน
อืม
คนอเมริกันปีนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าจะทุ่มเทกับเรื่องของความรักในวันวาเลนไทน์เนี่ยประมาณ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ บอกว่าจะเปย์ให้กับคนรักและคนรอบข้างเนี่ยเป็นมูลค่าสูงถึง
อืม
สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ล้านดอลลาร์ในวาเลนไทน์ปีนี้นะคะ
อืม
แต่ก็ถือว่าถ้าเป็นรายจ่ายต่อหัวแล้วเนี่ยยังถือว่าต่ำกว่าปีที่แล้ว เพราะปีที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้ อยเก้าสิบหก ดอลลาร์ คือประมาณ ห้าพันแปดร้อย บาท แต่ว่าปีนี้เนี่ยลดลงเหลือ
อืม
หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ดอลลาร์นะคะ ก็ประมาณ สี่พันเก้าร้อย บาทต่อคนในปีนี้เอง
อืม
นอกจากนี้นะคะ ชาว เอ่อ อเมริกัน เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในการสำรวจของสมาคมค้าปลีกแห่งชาติสหรัฐเนี่ยบอกว่าโควิดกระทบกับแผนวาเลนไทน์ บอกจะไปดินเนอร์ใต้แสงเทียนหรืออะไรก็ตามข้างนอกเนี่ยไปไม่ได้แล้วนะคะ
อืม อืม
แล้วก็ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์
ครับ
บอกว่าปีนี้วาเลนไทน์มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อพวกเขาในการเฉลิมฉลองนะคะ ท่ามกลางการระบาดของโควิด แล้วเขาจะฉลองกันยังไง อย่างแรกก็คือแจกการ์ด
อืม
วาเลนไทน์ แจกขนมลูกกวาดช็อกโกแลตกินกันให้ เอ่อ อิ่มหนำสำราญนะคะ แล้วก็เอาดอกไม้มาให้กันในวันวาเลนไทน์ เจ็ดสิบ เอ่อ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ บอกว่ากินข้าวที่บ้านกันเถอะนะ ช่วงนี้โควิดระวังกันหน่อย
อืม
ส่วน ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ บอกว่าอยากจะออกไปนอกบ้านอยู่เหมือนกัน แต่ว่าถือว่าต่ำที่สุดนะคะเท่าที่มีการจัดทำสำรวจกันมา
อืม
แต่ทีนี้เขาบอกว่า อ้าว เมื่อกี้ที่ฉันบอกไปคือนอกจากการเฉลิมฉลองของคู่รักแล้วเนี่ย คนโสดเนี่ย ปีนี้ก็เป็นปีทองนะ สำหรับวันวาเลนไทน์ที่จะเฉลิมฉลองแบบกุมภาแล้วยังไม่มีใครกุมมือ เขาจะทำยังไง
<chuckles>
เขาบอกว่าอาจารย์ด้านจิตวิทยาจากมหาวิทยาลัย University of California Riverside นะคะ อธิบายว่าแต่เดิมเนี่ยการทานมื้อเย็น สองต่อสอง หรือซื้อดอกไม้ให้กันเนี่ย ปีนี้ทำไม่ได้เหมือนปีก่อนๆแล้วนะ แต่ว่าให้เปลี่ยนมาเป็นการสร้างความสุขให้กับคนอื่น
อืม
แม้จะเป็นเพียงเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ย
อืม
ก็ถือว่าเป็นการเฉลิมฉลองวันวาเลนไทน์ที่มีค่าแล้ว ส่วนคนโสดตั้งใจฟังนะคะ ไม่ต้องไปขอพรหาคู่ในปีนี้ เพราะว่าปีนี้เนี่ยจะเป็นปีทองของคุณในการเรียกว่าดูแลตัวเองทั้งกายและใจ ทำรายการ checklist ในสิ่งที่อยากทำเมื่อเป็นโสด พอมีแฟนแล้วเดี๋ยวไม่มีเวลาทำไง
อืม
รีบทำก่อน ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจจะไปนวดผ่อนคลายสักสองชั่วโมง ไปแช่ตัวในอ่างน้ำอุ่น ตีฟองสบู่อุ่นๆ
อืม
หรือว่าจะทำกิจกรรมอะไรที่ตัวเองอยากทำเมื่อต้องทำอยู่คนเดียว ไม่ต้อง ไม่ต้องพึ่งพาใครนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ตามใจตัวเองได้ แล้วก็รักตัวเองให้มากขึ้นค่ะ
ครับแรกฟังนึกว่าคนโสดจะโชคดีนึกว่าเป็นหมอดูอ๋อเป็นกันนักจิตวิทยานะครับสอนให้เรารู้วิธีการอยู่กับตัวเองได้ครับรับฟังไว้โอเคก่อนวันวาเลนไทน์ที่บอกวันนี้ที่เมืองไทยเป็นวันตรุษจีนเราก็ต้องถือโอกาสในนามของตัวแทน วี โอ เอ ไทยขออวยพรทุกท่านซินเจียอยู่อีซินนี่ฮั่วไช้ขอให้มั่งมีสีสุขนะครับ
ครับก็ขอให้ทุกท่านมีร่างกายที่แข็งแรงจิตใจที่เบิกบานและก็สมองที่แจ่มใสนะครับสำหรับตรุษจีนปีนี้ครับต่อเนื่องไปถึงวาเลนไทน์ด้วยเลย
อืม
<laughs> ปีนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงเฮงเฮงนะคะ ร่ำรวยความสุขทรัพย์สินนะคะ แล้วก็ร่ำรวยด้วยบริวารล้อมรอบนะคะ แล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆ ส่งต่อไปถึงวาเลนไทน์สุดสัปดาห์นี้กันเลยค่ะ
ครับก็ครบถ้วนสำหรับวันนี้แล้วพรุ่งนี้กลับมาติดตามสุดสัปดาห์กับ วี โอ เอ กับพวกเราอีกครั้งนะครับวันนี้ผมนพรัตน์คุณทรงพจน์สุภาผลและคุณนิติการกันวันต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ